ครับเสร็จแล้วครับ ตีนไก่ชุบแป้ง สมุนไพรเครื่องแกงนะครับ เดี๋ยวตั้งชื่อให้เลยครับ ต้องตัดเล็บออกก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เจอกับ Yo R nine T นะครับ วันนี้ครัวมันจะเล็กหน่อยนะครับ ครัวที่บ้านเป็นห้องเล็กๆแคบๆนะครับ เลยนึกถึงสมัยเด็กๆนะเออ ตอนไปโรงเรียนตื่นเช้า จะซื้อตีนไก่คลุกแป้งหรือโครงไก่คลุกแป้ง หรือว่าเพื่อนๆเคยกินกันหรือเปล่า ก็เลยนึกถึงก็เลยนึกอยากครับ ก็เลยจะลองทำดูครับวันนี้เมนูครับ ก็ ผมก็ได้เตรียมเครื่องเตรียมข่าตะไคร้ ก็จะโขลกให้มันละเอียด หลังจากที่เตรียมเครื่องแกงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใบมะกรูดเรียบร้อย เครื่องแกงเรียบร้อยใบมะกรูดเรียบร้อย เดี๋ยวก็มาดูวิธีการ ปรุงเลยนะครับ มาดูกันครับ ความจะเล็กก่อนนะเดี๋ยวเราเคลียร์ที่ว่าเราไม่ได้ใช้ออกก่อนนะครับ ก็ มีดเมิดไม่ได้ใช้แล้วก็ ล้างออกก่อนเนาะ ไก่นี่ผมก็ล้างเรียบร้อยนะครับตัดตีนเรียบร้อยแล้ว ก็ หาที่ใส่นะครับ เพื่อเราจะปรุงนะครับ แล้วก็เครื่องแกงที่ตำ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ครับ ใส่ มองเห็นหรือเปล่าขวดจะเล็กหน่อยครับ แล้วก็ ใบมะกรูดนะครับ ใส่เข้าไป ผมก็จะใช้แป้งโกกินะครับ ใส่ไปซองหนึ่งเลย แต่ว่าตีนไก่เราน้อย ก็กะขาวครับไม่หมดครับ ใส่ไข่ใส่ไข่ใบหนึ่งครับผม ได้อย่างนี้น่าจะพอครับ แล้วก็ปรุงเครื่องครับผมก็ใส่เกลือ นิดน้อย ผงชูรสเยอะๆจะได้อร่อย แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็น้ำปลาครับผม ทุกอย่างใช้ความรู้สึกครับ ปลา แล้วก็ขยำ ให้เข้ากันครับ นี่ อากาศก็ ดีครับวันนี้ ก็รอน้ำมันร้อน ทำง่ายๆครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็คิดเองนะครับก็ไม่ได้รู้สูตรอะไรครับก็ใครชอบสูตรนี้สูตรของผมก็ ลองเอาไปใช้ลองไปทำดูนะครับง่ายๆ ยังไงก็ กดไลค์กด ซับสไครบ์ ฝากติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าสนใจถ้าชอบครับอาจจะง่ายๆอาจจะ ไม่รู้ว่าความจริงแล้วก็ทำยังไงผมก็คิดเอาเอง คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็อาหารไม่ตายตัวนะครับทุกอย่าง แล้วแต่เราจะคิดเองทำเอง ทำยังไงก็ได้ครับ ขอให้เราอร่อยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับเมนูหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันครับสวัสดีครับ